การติดตามและบำบัดรักษาผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดในพื้นที่ป่าเด็ง ปัญหาด้านสุขภาพจิตและการใช้สารเสพติดเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อบุคคล ครอบครัว และสังคมโดยรวม โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่การเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขอาจมีข้อจำกัด พื้นที่ป่าเด็งจึงได้พัฒนาระบบการติดตามและบำบัดรักษาผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดอย่างเป็นระบบ ด้วยความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆ ทั้งในระดับชุมชนและระดับโรงพยาบาล เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องและลดอัตราการกลับไปใช้สารเสพติดซ้ำ กระบวนการเริ่มต้นจากระดับครอบครัวและชุมชน ซึ่งถือเป็นด่านแรกในการสังเกตและคัดกรองอาการของผู้ที่อาจมีภาวะทางจิต หรือมีปัญหาจากการใช้สารเสพติด โดยมีการดำเนินการดังนี้ 1. การคัดกรองในระดับชุมชน ผู้นำชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และครอบครัวของผู้ป่วยเป็นผู้สังเกตพฤติกรรมและอาการของบุคคลที่อาจมีความผิดปกติทางจิต หากพบผู้ที่มีอาการเข้าข่ายจะมีการแจ้งไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าเด็ง เพื่อดำเนินการประเมินอาการเบื้องต้น 2. การส่งต่อเพื่อรับการรักษา กรณีที่พบว่าผู้ป่วยมีอาการรุนแรงหรือมีพฤติกรรมก้าวร้าว อาจเป็นอันตรายต่อตนเองหรือผู้อื่น จะมีการรายงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่ เจ้าหน้าที่ทหาร เจ้าหน้าที่ตำรวจ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ผู้นำชุมชนในพื้นที่ ทีมงานเหล่านี้จะดำเนินการควบคุมตัวผู้ป่วยเพื่อนำส่งสถานพยาบาล โดยในบางกรณีอาจมีการให้ยาเพื่อสงบอาการเบื้องต้น ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษา แนวทางการรักษาและติดตามอาการผู้ป่วย เมื่อผู้ป่วยได้รับการส่งต่อมายังโรงพยาบาล ทีมแพทย์และบุคลากรสาธารณสุขจะทำการประเมินระดับอาการและกำหนดแนวทางการรักษา โดยแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มหลักได้แก่ 1. ผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงและสามารถให้ความร่วมมือในการรักษา ในกลุ่มนี้แพทย์จะสั่งจ่ายยาให้ผู้ป่วยรับประทานเอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมีหน้าที่จัดส่งยาให้แก่ผู้ป่วยและติดตามอาการเป็นระยะ ในกรณีที่ญาติหรือผู้ดูแลไม่สามารถควบคุมการรับประทานยาได้ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงจะทำหน้าที่นำส่งยาให้กับผู้ป่วยเป็นรายวัน 2. ผู้ป่วยที่มีอาการปานกลาง หรือมีแนวโน้มไม่ให้ความร่วมมือในการรักษา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจะรับผิดชอบการติดตามฉีดยาตามนัดหมายของผู้ป่วย เพื่อให้การรักษามีความต่อเนื่อง แพทย์และจิตแพทย์จะประเมินอาการและอาจให้ยาฉีดควบคุมอาการ กระบวนการติดตามและป้องกันการกลับไปใช้สารเสพติดซ้ำ เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง และป้องกันการกลับไปใช้สารเสพติดซ้ำ ทางทีมงานได้กำหนดแนวทางการติดตามและเฝ้าระวัง ดังนี้ ทีมแม่ข่ายจากโรงพยาบาลแก่งกระจาน ประกอบด้วยพยาบาลจิตเวช นักจิตวิทยา และบุคลากรทางการแพทย์ ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล หน่วยกู้ภัย ทีมงานทหาร ตำรวจ และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน โดยลงพื้นที่เพื่อติดตามเยี่ยมบ้าน ให้คำแนะนำ และป้องกันการใช้สารเสพติดซ้ำ มาตรการเฝ้าระวังพฤติกรรมเสี่ยง โรงพยาบาลส่วนตำบลดำเนินการตรวจปัสสาวะกลุ่มเสี่ยงที่มีพฤติกรรมต้องสงสัยทุก 2 สัปดาห์ และโรงพยาบาลจะเข้าติดตามเยี่ยมบ้านผู้ป่วยทุก 3 เดือน โดยทำงานร่วมกับเครือข่ายชุมชน สถิติและผลลัพธ์ของโครงการ จากการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่ามีผู้ป่วยที่เข้าสู่ระบบการบำบัดรักษาทั้งหมด 45 ราย เป็นผู้ป่วยจิตเวชที่มีปัญหายาเสพติด 32 ราย เป็นผู้ป่วยจิตเวชที่ไม่มีปัญหายาเสพติด 13 ราย และการรักษาแบ่งออกเป็น 37 ราย ได้รับการรักษาด้วยยารับประทาน และ 8 ราย ได้รับยาฉีดควบคุมอาการ นอกจากนี้ยังมีการเข้าถึงบริการรักษาจิตเวชรายใหม่เพิ่มขึ้น โดยมีผู้ป่วยใหม่เข้าสู่ระบบเฉลี่ยเดือนละ 1 ราย ปีงบประมาณ 2567 มีผู้เข้ารับการบำบัดรักษา 12 ราย ปีงบประมาณ 2568 มีผู้เข้ารับการบำบัดรักษาแล้ว 7 ราย โดยสรุปแล้วระบบการติดตามและบำบัดรักษาผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดในพื้นที่ป่าเด็ง เป็นตัวอย่างของการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างโรงพยาบาล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หน่วยงานความมั่นคง และเครือข่ายภาคประชาชน ซึ่งช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลที่เหมาะสม ลดปัญหาการกลับไปใช้สารเสพติดซ้ำ และส่งเสริมให้ผู้ป่วยสามารถกลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีคุณภาพ